สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่เราจะมาอ่านดวงภาพรวมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ เป็นการอ่านในภาพรวมอ่านที่ดาวจรนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึง สิบห้า สิงหาแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่กรกฎจะดูได้ตรงกว่านะ ลัคนาราศีกรกฎคุณปลอดโปร่งมาระดับหนึ่งแล้วนะ เนื่องจากไม่มีดาวบาปเคราะห์แรงๆเล็งหรือทับลัคน์ดาวเสาร์ก็พ้นออกไปจากการเล็งลัคน์คุณแล้ว ปีนี้ยังเป็นปีที่คุณจะมีความก้าวหน้าเติบโตในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง โดดเด่นในหน้าที่การงานดาวพฤหัสดาวความสำเร็จความก้าวหน้าความราบรื่นของคุณ เข้าภพลาภะ ภพแห่งทรัพย์สินเงินทองราบผลรายได้เป็นคุณต่อชาวลัคนาราศีกรกฎยิ้มได้แล้วนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในด้านการงานดาวอังคารดาวการงานมักจะมาไปไหนมาไหนร่วมกับอาทิตย์ตลอดเลย ดาวคู่นี้เขาเป็นดาวคู่ศัตรูทำให้เรื่องงานของชาวกรกฎจะมีปัญหามีอุปสรรคให้คุณต้องฝ่าฟัน แต่ในปีใหม่นี้จะเป็นปีที่ด้านการงานของคุณจะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้า คุณจะมีโชคจากงาน มีโชคจากผลของงาน ได้ขยับขยายตำแหน่งหน้าที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณที่ทำงานประจำมีการขยับขยายเปลี่ยนตำแหน่งหรือโยกย้ายงานเปลี่ยนงาน คุณจะได้รับตำแหน่งใหม่ที่สูงขึ้น แต่ต้องเดินทางไกลขึ้นกว่าเดิม มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ ปีนี้ผู้ใหญ่เจ้านายจะเมตตาสนับสนุนแล้วก็ให้ประโยชน์ให้คุณกับชาวลัคนาราศีกรกฎแบบมากๆ บางคนคุณจะต้องทำงานที่สร้างศัตรูให้กับตัวเองนะ เช่นงานด้านตรวจสอบ ต้องไปตรวจสอบคนนั้นคนนี้แผนกนั้นแผนกนี้ คนที่ถูกตรวจสอบย่อมไม่ชอบหน้าคุณเป็นธรรมดา บางคนอาจจะหวนกลับไปรับตำแหน่งหน้าที่เดิม เพราะคนอื่นเข้ามาทำแล้วก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าคุณ สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องงานคือการถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกอิจฉาริษยาหรือว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ส่วนคุณที่ทำธุรกิจส่วนตัวในปีนี้ คุณต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจตัวสินค้า เพราะธุรกิจปีนี้คุณจะมีการแข่งขันสูง อาจจะทำธุรกิจใหม่เพิ่มขึ้นจากเดิม ขยายสาขาแตกรายสินค้า หรือว่าขยายธุรกิจไปต่างประเทศ นำธุรกิจเก่าของคุณมาต่อยอดก็ได้ หลายคนจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากผลงานเดิมๆที่คุณทำทิ้งเอาไว้ ในด้านการเงิน ดาวอาทิตย์ดาวการเงินเดินดีตลอดทั้งปี แล้วดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนอริอยู่ในภพลาภะ เป็นปีที่คุณจะมีโชคทางด้านการเงิน แต่ว่ามันอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย ต้องแก้ปัญหา ต้องใช้ความรู้องค์ความรู้ของคุณในการทำงานในการหาเงิน แต่คุณจะมีลาภผลเป็นอสังหา มีหลักทรัพย์เพิ่ม ได้ลาภก้อนใหญ่จนสามารถตั้งตัวได้ คุณจะสร้างหลักฐานขยับฐานะทางการเงินได้ดีขึ้นจากปีที่แล้วนะ มีลาภผลไม่ขาด เป็นปีที่คุณจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีโชคด้านการเสี่ยง ใครที่ชอบเสี่ยงแล้วไม่รู้ว่าจะเล่นเลขอะไรก็เลขที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารของคุณ ส่วนในด้านความรัก เรื่องความรักอาจจะเป็นเรื่องเดียวที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ สวนทางกับดวงการงานและการเงินมันไม่ดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วต้องมีสติมีความยั้งคิดในการใช้ชีวิตคู่นะ คุณอาจจะมีอุบัติเหตุทางด้านความรัก คนรักคู่ครองอาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือมีเรื่องราวรักสามเศร้าเราสามคน คู่ที่มีปัญหาในความสัมพันธ์แล้วคาราคาซังกันมานานมากแล้ว อาจถึงจุดที่คุณจะตัดสินใจทางใครทางมัน ส่วนคนที่คบกันมานานแล้วนะ คุณจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันคืบหน้าช้ามาก คบคบกันไปแล้วไม่มีอะไรชัดเจนเลยสักอย่าง บางครั้งก็งงๆว่าตกลงแล้วเราเป็นอะไรกัน เราคบกันแบบไหน บางทีคุณอาจจะต้องมานั่งถามตัวเอง หรือว่าคุณเบื่อมากจนตัดสินใจตัดจบก็เป็นได้ คนโสดทำใจอยู่ไปยาวๆเลยนะ โสดไปยาวๆ อย่างน้อยๆก็กลางๆปีหกแปดนู่นเนาะ ถึงคุณมีความรักตอนนี้คุณก็จะได้คนที่ไม่ใช่ เจอคนที่คุณไม่ชอบ มองคนนั้นแต่ว่ามาคบคนนี้เรียกว่าคนที่ได้ไม่รักคนที่รักไม่ได้ ดีไม่ดีคุณอาจจะถูกหลอกให้ช้ำใจเสียใจ เรียกว่าไม่มีความรักจะดีกว่า ไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินมีความสุขกว่าเยอะเลย นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้คุณมีความสุขตลอดทั้งปีใหม่นี้เลย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า